สวัสดีครับพี่น้องของเพื่อนที่น่ารักทุกคนและผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับ Roblox Series นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Beware Zombies WAVE SURVIVAL นะที่พัฒนาโดยทีม MOTE Games นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะ ต้องลองเล่นเองนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เข้ากันเลยดีกว่าด้วยความรวดเร็วทันใจนะครับ เห็นบอกว่าเป็นแนวแบบว่า Open World Survival แต่ว่ามันเป็น Wave Survival แล้วมันจะเป็น Open World ยังไงอันนี้เรียกว่าดูเป็นคำอธิบายที่เหมือนจะขัดแย้งกันเองอยู่ในตัวนะครับ แต่อาจจะดูดีกว่าที่คิดก็ได้ <laughs> เข้ามาในห้องมีคนที่ชื่อยูไทย12532 ด้วยนะครับ อาจจะมาจากประเทศไทยก็เป็นได้ <laughs> คือเข้ามาปุ๊บเราเจอคนไทยเลยเหรอ อะไรจะบังเอิญขนาดนี้ อุ้ย อันนี้มีสร้างตัวด้วยนะ คืออะไรอ่ะ Create your character นะครับ character ของเรานั้นจะ drop item ทั้งหมดเลยนะ ถ้าเกิดว่าตาย แล้วก็จะเกิดใหม่ด้วย oh my god <laughs> ไม่ชอบเลยที่เราจะต้องสูญเสียทุกอย่างเป็นแนวแบบว่า survival นะครับ survival จริงๆ แล้วมันมี body อะไรให้ตูเห็นไหมเนี่ยครับ <laughs> คือผมกำลังอยู่กับอะไรก่อน Feminine กับ masculine ต่างกันยังไง feminine น่าจะผู้หญิงบ้าออกแนวผู้หญิง masculine ก็แบบมีกล้ามหน่อยหนึ่งแล้วผมอะไรคือ กำลังโหลดอยู่ อ๋อ ใจเย็นครับ ใจเย็น <laughs> ใจเย็นเกมกำลังโหลดนะฮะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ ในระหว่างนี้เราก็ดูฉากประกอบสุดแสนสวยงามตาเพลิดเพลินใจไปก่อน เป็นโลกซอมบี้ที่เงียบสงบนะครับ ทุ่งหญ้าสีเขียวสวยงาม พร้อมๆกับของที่ยังโหลด texture ไม่เสร็จนะครับ มีตึกไกลๆอยู่ตรงนู้น2ตึก ซึ่งซอมบี้เนี่ยน่าจะมีเป็นล้านตัวเลย อัดแน่นอยู่บนตึกนะครับ ยิ่งเสียงดังซอมบี้ยิ่งไปหาเยอะ เป็นกฎเหล็กของ Living Dead นะครับ หรือว่าเป็นกฎเหล็กของพวก Undying ที่ไหนมีเสียงมีแสงที่นั่นก็จะมีซอมบี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ให้ห่างจากพื้นที่พวกนี้เอาไว้ ยกตัวอย่างเช่น ห้างสรรพสินค้า ร้าน Fresh Mart มินิมาร์ททั้งหลายแหล่ที่มีเสียงมีแสงผู้คนมักจะไปอยู่กันนะครับ พวกนี้เป็นอะไรที่อันตรายมาก อ้าวนี่มีต้นไม้มาบังแล้วนะเนี่ย มองแทบไม่เห็นตึกแล้วครับ ตอนนี้หัวเราโหลดมาแล้วนะครับ ทรงผมเราเนี่ยโหลดมาแล้ว แปลว่าเกมใหญ่เอาเรื่องอยู่ ไม่งั้นเนี่ยคงไม่ใช้เวลาโหลดขนาดนี้ <laughs> แล้วคืออะไรเราเป็นมนุษย์ล่องหนเหรอ คือมันโหลดถุงเท้ามาแล้วอ่ะ มีถุงเท้ากับผมนะครับ แล้วก็ดวงตา ใบหน้าของเรา <laughs> นอกนั้นที่เหลือยังไม่มานะครับ อิฐก้อนเนี่ยเปลี่ยนรูปทรงเปลี่ยนรูปทรงได้ texture แล้วนะครับ ตอนนี้มีหินมาเพิ่มให้รู้ว่าพื้นที่แถวนี้น่าจะเป็นแคมป์อะไรสักแคมป์หนึ่ง แล้วเขาจะมีตึกไว้ข้างหลังทำไม ถ้าเกิดว่าเขาจะเอาต้นไม้มาบังขนาดนี้ คือทำให้ผมเห็นตึกก่อนเหรอให้รู้ว่ามีตึก แต่ว่าเราหลบซ่อนอยู่ในป่าไง อันนี้เหมือนกับเป็นการก่อแคมป์ไฟแบบย่อยๆนะครับ กองไฟคือไม่ได้ใช้ไม้แต่ว่าใช้อิฐมาสุ่มๆกันลม แล้วก็เอาไม้มาเผา แล้วเมื่อไหร่จะโหลดเสร็จ เอ้ยถังแดงมาแล้ว Red Barrel นะครับ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ Outlast ก็เป็นได้ Outlast แน่นอนจังหวะนี้ เพราะว่าพื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้นี่น่าจะไม่มีคน ส่วนมากเขาน่าจะไปกันหมดแล้วนะครับ ไปค้นหาของไปอะไรกันหมดแล้ว ดูดิมันจะโหลดเสร็จเมื่อไหร่อ่ะ คือรอบนี้ผมตั้งใจจะเปิดแบบเร็วมากเลยนะ แต่ว่าการโหลดทรัพยากรของเกมนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ โหลดไม่ขึ้นนะ หรือว่าเราต้องแบบว่ากดก่อน body อันนี้ไง อ่ะ แล้วทำไม masculine ตัวไม่มีตัว <laughs> feminine คือผู้หญิงอ่ะ แล้ว masculine ก็คือผู้ชายนะครับ แต่ว่าผู้ชายไม่มีตัวผู้หญิงเนี่ยโหลดตัวมาแล้ว What the light What the light นี่ skin นะครับ skin เลือกสีผิวได้เราก็เอาประมาณสัก light ก็พอ สว่างทำไมตัวผู้ชายผมไม่มีวะ เอาจริง คือมันไม่มีตัวเป็นมนุษย์ล่องหนเหรอ หรือว่าเสื้อ เฮ้ยโหลดไฟเสร็จแล้วนะ คือเสื้อปะไม่เห็นเลยอันนี้คือดูไม่ได้เลยอะไรเป็นอะไร มัน T-shirt ยังไงเสื้อยาวขนาดนี้ ถ้างั้นเดี๋ยวเราแต่งที่ฝั่งของตัวผู้หญิงก่อนก็ได้ครับ น่าจะใช้แทนที่กันได้นะฮะ เอาทรงผมก่อน ทรงผมคือใช้เหมือนกันเลยปะ โหลดไม่ขึ้น ถ้างั้นแต่งตัวก่อนแต่งตัวก่อนอ่ะผมสีน้ำตาลผมสีน้ำตาลแน่นอน 100% ครับ ดูเสื้อก่อนนี่เห็นไหมเสื้อฝั่งนี้โหลดอยู่นะ white tank อะไรอันนี้สีเนื้อเลยเนี่ย โหลดยังไม่ทันนะครับ สีเนื้อมาเลย เสื้อเนี่ยไม่ควรใส่สีที่แบบโดดเด่นเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะลากเหล่าซอมบี้เนี่ยมาประชาทันเราได้ เพราะฉะนั้นใส่เสื้อสีแดงดีกว่า เปื้อนเลือดไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ กางเกงเนี่ย สีดำก็ดูจะร้อนนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราใส่กางเกงเป็นสีเขียวแล้วกัน แดงเขียวไปเลย เป็นผู้ชายนะครับ แน่นอนทรงผมดูก่อน อันนี้มันโผล่ขึ้นมานะ เป็น swept hair นะครับ ถ้างั้นเราจัดอันนี้เลย หวังว่าจะโหลดทัน <laughs> แค่จะสร้างตัวก็ต้องเสียเวลาในการโหลดไปแล้วไม่ต่ำกว่า 5 นาทีเลยนะครับ ไม่ได้เสียเวลาในการแต่งตัวด้วย อันนี้คือเสียเวลาในการ <laughs> พยายามดาวน์โหลดทรัพยากรของเกม แปลว่าต้องเป็น Open World แท้ๆแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่ามันใช้เวลาในการโหลดนานขนาดนี้เนี่ย Control available in setting จัดไปสิครับ Loading นานซะด้วยไม่ได้ต่างอะไรกับตอนในนั้นเลยถึงว่าทำไม คะแนนดูจะแบบว่าเสียงแตกอยู่นะครับคือจากที่ดูเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่ระบบเกมจะดีเนี่ยน่าจะเยอะแต่ว่าเวลาที่ใช้ในการดาวน์โหลดเนี่ยมันก็สำคัญนะครับในยุคสมัยนี้ที่ คนเราเนี่ย ใจร้อนนะครับคือรอประมาณ10วิเนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยถือว่านานมากแล้วนะ อันนี้ต้องรอเป็น3นาที5นาทีเนี่ยคนน่าจะไม่เล่นนะครับ <laughs> น่าจะแบบว่าปิดแล้วไปเปิดเกมอื่นที่มันโหลดได้เร็วๆดีกว่าก็เป็นข้อเสียของ การทำ map ขนาดใหญ่ละมั้งใน Roblox นะครับถ้าเกิดว่าต้องโหลดทุกอย่างพร้อมๆกันเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาในการโหลดเนี่ยมากเกินไปจนทำให้คนเนี่ยหนีไปก่อนนะ จนตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเลยนะว่าสรุปเนี่ยมันค้างหรือมันยังไงนะอันนี้ต้องนั่งฟังเสียง ARMdotexe พูดไปก่อนละกัน <laughs> มันขึ้นเหมือนมีจุดดาวน์โหลดมานี่ไงโหลดแล้วอันนั้นไกลๆคืออะไรวะน่ะตัวเราหรือเปล่าหรือว่าซอมบี้เอาดีๆโหลดไม่ขึ้น <laughs> Holy shit แล้วมันจะโหลดไม่ขึ้นอย่างนี้จริงเหรอ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้โหมนุษย์ล่องหนสู้กันครับ Invisible Man เอาแล้ว Invisible Man Invisible Man ต้องยิงเองปะเนี่ยอะไรอ่ะมัน เฮ้ยอะไรมาเยอะแยะเลย What เฮ้ย อ้าว มี Invisible Man มาอีก2คนครับรวมแล้วพื้นที่ตรงนี้มี Invisible Man ถึง4คนเลย ไม่ไหวแล้ว โอ้โหเห็นแต่หน้าเฮ้ยนาย Hey you <laughs> ยังโหลดไม่ทันเลยดูInvisible Man ขนาดแท้อันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แคมป์ของเรานะ ครับ หวังว่านายจะไม่ถือสาอะไรนะเพราะว่าพวกเราเนี่ยพานายไปยังสถานที่ปลอดภัยที่นี่แล้วอ่ะมากกว่าในป่านั่นนะเชื่อสิ แล้วผู้ชายหรือผู้หญิงวะเนี่ย <laughs> คือเสียงผมเป็นผู้ชายแต่ไม่รู้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไง คุณไปทำอะไรอยู่ที่นั่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นายบ้าปะเนี่ยอเล็กซ์อ้าวถูกเว้ยเฮ้ยนายก็เห็นนี่ว่าเจ้านั่นน่ะโดนกัดแล้วออกห่างๆมาเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวก็ติดเชื้อพาผู้คนอื่นซวยไปด้วยหรอกแซมใจเย็นก่อนดูเขาสิไม่มีสัญญาณของการ ติดเชื้อเลยเห็นไหม แล้วฉันก็มีปืนอยู่ตรงนี้กลัวอะไรเนี่ย อะแล้วอะไรทำให้นายแน่ใจว่าคนคนนั้นจะไม่กลายร่างกลายเป็นซอมบี้อะฮะจริงจังหน่อยได้ไหมอเล็กซ์ นายกำลังทำให้ safe zone ของพวกเราไม่ปลอดภัยนะเราไม่เชื่อคนคนนั้นหรอก ขอปืนผมกลับคืนมาได้ไหมครับ ก็ เอาตัวรอดจากพวกผู้ติดเชื้อตรงนั้นก็ให้ได้ก่อนก็แล้วกันนะถ้านายอยากจะรอดจริงๆอะนะ ถ้าเกิดว่านายรอดมาได้เนี่ยฉันมั่นใจเลยว่าปืนของนายเนี่ยก็จะไม่หลุดไปจากมือของนายอย่างแน่นอนเลยเชื่อสิ โดนเอาปืนไปแล้วอะ Holy shit อะไรอะคืออะ <laughs> ว่างเปล่า แต่เราเห็นคนแล้วอ่ะ Loot Crate Graffiti Artist ไกอานะครับ ฮะอยากแต่งปืนของเธองั้นเหรอ อย่ามาโง่เลยนะตังก็ไม่มี หือ <laughs> เอ้ยด่าตัวเองเป็นหนึ่งช็อตครับ ให้มันรู้ซะบ้างว่าไม่มีตังอย่าห้าว หวังว่าเธอจะได้รับสิ่งที่เธอต้องการนะไม่มีตังก็ไม่ได้อะไรทั้งนั้นแหละครับโลกใบนี้ขับเคลื่อนได้ด้วยเงิน อันนี้โอ้โหมีคนเป็น NPC ด้วย Item Shop อ่ะคือเราไม่มีตังเราอย่าห้าวครับเราไม่สนอะไรทั้งนั้นนะ Wave Survival อ๋อ Wave Survival คืออย่างนี้นี่เองแล้วชาติไหนตัวผมถึงจะโผล่ออกมาวะเนี่ย คือเห็นแต่สาวอะดูดิ เกมเมอร์โคมน โกมนเกมเมอร์โกมนปืน kill a zombie 0/1เฮ้ยเราต้องใช้มือเปล่าต่อยกับซอมบี้เหรอเนี่ยปืนผมอ่ะเนี่ยปืนไงปืน ปืน ปืนเอาปืนผมมา คุณจะขโมยปืนผมไปแบบนี้ไม่ได้ ถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็น safe zone แต่ผมไม่ save ตัวเองเลยอยู่ในป่าผมก็โดนเล่นงานมาแล้วหนึ่งครั้งคุณไม่เห็นหรือยังไง อันนี้คืออะไร ออกไปโอ้ ตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่ Open World แล้วนะ ซอมบี้เนี่ยจะ roam ไปเรื่อยๆ ตามพื้นที่ต่างๆ และสามารถฆ่าคุณได้อย่างง่ายดายสำรวจอย่างระมัดระวังด้วย เพราะฉะนั้นอย่าห้าวเข้าใจไหมไอ้หนุ่ม นี่เป็นคำแนะนำที่เรียกว่าแนะนำได้ดีนะครับ เข้ามาในตึกความมืดนี้ อ่ะจือเฮ้ยอะไรอะ ไม่เห็นมีอะไรเลยกด F ก็ไม่มีอะไร เขาให้เราฆ่าซอมบี้หนึ่งตัว ถ้างั้นตรงนี้ใช่ซอมบี้หรือเปล่า ไม่ใช่ว่ะต่อยไม่ได้ Raincoat ใส่เสื้อดิครับ ใส่ไม่ได้แล้วอ่ะ เหมือนเราใส่ไปแล้วไงไม่รู้อ่ะ คือตอนนี้เราไม่รู้อะไรสักอย่างเลยครับ เพราะ เราเป็นมนุษย์ล่องหนอยู่ จะเปิดจะปิดประตูอะไรเนี่ย คือมันไม่มีความหมายอะไรเลยเว้ย บ้านหลังนี้เป็นของใคร ตึกนี้ซอมบี้ก็ไม่มี คือคุณจะให้ผมมาฝึก เอ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เต็มเลย เก็บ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 เอ้ย เก็บหมดเลย เฮ้ย เริ่มโหลดมาแล้วนะ texture เริ่มมาแล้วนะ เฮ้ย โอ้โห เก็บหมด เก็บหมด จังหวะนี้ เอากลับไปขาย ซ่องเสื้ออะไรมันต้องขายได้ดิ โอ้โห พอ texture มาแล้วมืดกว่าเดิมอีกครับ แต่เสียงมันไม่มีเลยนะเนี่ย เกมอะไรเงียบจัง เงียบขนาดนี้หรือเปล่า ไหนดูสิ เอ้ย แต่ว่าผมเราสะท้อนแสงอยู่นะ ถ้างั้นถือว่าให้อภัยได้นะครับ <laughs> อย่างน้อยเราก็ผมเราก็สะท้อนแสงได้ คือตึกนี้ อาจาไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วเนี่ย เปิดค้นให้หมด อ๋อ มันต้องกด F ค้างนี่ว่า ถึงว่าโถเอ้ย เราไม่รู้นี่เอง โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมี attack อะไรอะ ทำไมย้ำทำไมย้ำก่อน อุ้ย นี่มันเหมือนกับเกมที่ผมเคยเล่นเลย Dead Frontier แน่นอนจังหวะนี้ เข้ามาในเมืองนะฮะ เป็นสไตล์กึ่งกึ่ง Open World อ่ะ แล้วเราก็มาคุยของหาของกลับไป เนี่ยมีความหิว มีพลังงาน มีเงิน มีน้ำ ใช่เลย มันใช่เลยครับ 158.9% มันต้องอะไรวะเนี่ย วิ่งติดอะไรอะมันโหลดไม่ติดไง แล้วเราใส่อะไรอยู่ไง อ่ะ ตอนเนี้ยเราใส่ชุดอะไร เก็บสิ เก็บสิ Inventory ก่อนละกัน ดูเสื้อ มันน่าจะเก็บเสื้อซ้ำไม่ได้ แต่ว่าอันนี้มันก็มีเสื้อซ้ำว่ะ ไม่เข้าใจเลยครับ
ครับผม
ตราบใดที่ มันยังโหลดไม่ติดผมก็ไม่สามารถที่จะ อะไรได้เลย Diary
อ๋อตอน
Diary Login
เช้าเช้าก็ได้ครับตอนนี้
Diary Login Reward นะครับ มาแล้ว Battle Pass ก็มี
ครับผม
มีระบบ Battle Pass ซะด้วย ตรงนี้
ตัวนี้ไม่มีครับ
น่าจะเป็นสถานที่สำหรับการฟาร์ม
ปล่อยมันจะเป็นอีกสูตรหนึ่ง
ล้วนๆ หวังว่าจะไม่มีอะไรออกมากระทืบเรา
อ๋อไม่มีครับไม่มี
ทูน่ากระป๋องเก็บกลับบ้าน
ครับผม
เก็บได้บ้างหรือว่าถ้าช่องเต็มแล้วเก็บไม่ได้
ครับผมครับผม
อันนี้คลิกขวา equip ได้นะครับ คลิกขวากินได้ คลิกขวากินได้ คลิกขวา equip ได้ ถ้างั้นเราใส่ denim jacket กับเสื้อสูทไปก่อนละกัน โอเคไหม ใส่รองเท้าด้วย รองเท้า green jogging นะครับ green jogging นี่เรามีเสื้อมีอะไรละเห็นไหม มันต้องเก็บได้ละจังหวะเนี้ย นี่ไง โอ้โห เฮ้ย ดูเสื้อเราดิ นี่เสื้อเราเหรอครับเนี่ย บาคาน่า มันจะหล่อเหลาเก๋าเก๋เกินไปแล้ว อันนี้ ทิ้งได้ไหมอ่ะ ไม่เอาแล้วอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ฮัลโหล อยากได้อาหารมากกว่าชุดนะครับ <laughs> Stylish Sneaker ตอนนี้เรามีชุดแล้วนะ เราไม่ใช่ตัวเปล่าๆแล้วนะ <laughs> อยากเก็บมันเก็บไม่ได้ เศร้าเลยอย่างนี้ อ๋อ อันนี้คืออะไรอะ Toggle Shoulder อ๋อ มุมกล้องหัวไหล่ มุมกล้องหัวไหล่ เอาไว้ยิงแน่เลย Purple Slipper ไม่มีซอมบี้สักตัวเลย จะให้ผมฆ่าอะไรวะ ถามจริง อันนี้คือของเรา เต็มนะฮะเต็มทูน่าแคนกับน้ำคือ ต้องการทิ้งอ่ะจริงๆกดตัว I เปิดอันนี้ตาม step ทั่วไปเลยครับ อันนี้อันไหนไง ค่อยยังชั่วหน่อยอะไรที่มันซ้ำๆอ่ะเรา อย่าเอาไปขายเดี๋ยวเสียชื่อนักขายของซ้ำมันไม่ได้ ถ้าอาหารเครื่องดื่มเนี่ยว่าไปเอ้ยเอาไม่ได้จะใช้ขอโทษ จะเก็บกลับเมืองอ่ะ เอาเหอะไปสำรวจ ตึกมันจะสูงไปไหนวะเนี่ยเมื่อไหร่ผมถึงจะเฮ้ย ซอมบี้เปล่า ไม่เห็นมีซอมบี้ให้สู้เลยอ่ะคุณหลอกดาวใช่ไหม คุณบอกว่าเราต้องสู้กับซอมบี้แต่ว่าเราไม่เห็นซอมบี้สักตัวเลยหรือว่าเขามีคนมาเก็บไปแล้ววะ เฮ้ยกระสุนน่ะ กระสุนฟูหมดเลยโอ้โหต้องยิงด้วยนะไม่ยิงไม่ได้นะครับ denim jean denim jean เรามียังไม่มีอ่ะเก็บกลับไปขายซะนะ ผมว่ามันต้องขายได้แหละ ซ้ำเอ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้โหอะไรวะน่ะ <laughs> ดูไม่รู้เรื่องเลยนึกว่าเอเลี่ยน อ้าว เมาส์หลุดอีกฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหมุนไม่ได้ toggle หัวไหล่ C คอร์สอ้าวได้ทุกอย่างเลยยกเว้นขยับเมาส์ งานเข้าแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ติดบั๊กติดบั๊กต้องกดตัว I ต้องกดตัว I โอ้โหในที่สุดเราก็ จัดการซอมบี้ <laughs> จัดการซอมบี้ที่มองแล้วไม่ใช่ซอมบี้เอเลี่ยนชัดๆจัดการเอเลี่ยนไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าเราเห็นแต่ อะไรก็ไม่รู้ส้มๆอ่ะติดอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะแบบ สไตล์แบบไอเกม พวกแบบ Dying Light อะไรงั้นเหรอ Emergency Drop Incoming Incoming ก็ไม่มีความหมายตอนนี้เราโหลดตัวเองให้ครบก่อน <laughs> ตอนนี้ยังเป็น สุภาพบุรุษ Invisible Man อยู่เลย ฮัลโหล ผมส่ง quest กับใคร คนนี้ มา เฮ้ย ไม่เลวเลยนี่จากการซอมบี้ได้เท่ดีนะนายอ่ะ เอาปืนผมมาได้แล้วนะ นี่นายก็จัดการพวกซอมบี้ได้ด้วยมือเปล่าไม่ใช่เหรอไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยถูกไหมแต่เอาเถอะเดี๋ยวฉันจะคืนปืนให้กันละกันนะเพื่อน ต้องทำตามสัญญานะ แต่ว่า ฉันไม่อนุญาตให้ใช้ในพื้นที่ safe zone ตรงนี้นะเข้าใจไหมเพื่อความปลอดภัยของทุกคน อย่าให้นายเนี่ยคิดซะว่าพื้นที่นี้เนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยของนายจริงๆ มันมีพวกแคมป์ที่ปลอดภัยพวกนี้อยู่ตามที่ต่างๆในเมืองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านายต้องการความปลอดภัยแล้วก็ไปตามหาแคมป์พวกนั้นได้เลยในระหว่างที่นายกำลังค้นหาสืบค้นของอยู่ โอ้ยปวดหัวแล้วอู้ เฮ้ยโอเคปะเนี่ย นายโดนกัดมามันเป็นไงบ้าง มัน ลุกลามไหมมันแพร่เชื้อหรือเปล่า ก็พอมียาอยู่หรอกนะ เดี๋ยวจะลองดูก็แล้วกัน ไปเอายาตรงนั้นเลยเพื่อน โอ้โห เขา support เราดีนะเนี่ย จริงเจอคนดีเราต้องตอบแทนครับ เจอคนดีต้องตอบแทน <laughs> รักษาผมก่อน ก่อนอื่นคือรักษาผมก่อน นะ อันนี้ M249 มาแล้ว มุมข้ามหัวไหล่คืออะไร อ๋อ มุมข้ามหัวไหล่ แล้วเวลาเล็งยิงอะ ไอ้นี่ไง เป้าขึ้นแล้ว โอ้โห นี่มัน อ๋อ อันนี้สลับข้าง โอเค อ่ะ อันนี้คือแบบถนัดซ้ายถนัดขวาใช่ป่ะ โอ้โห Leon S AR อะไรก็ Leon S นะครับ คริสเลสฟิล จิลวาเลนไทน์ได้ทุกอย่างมีหมด ตอนนี้เรามีปืนพกแล้ว นั่นคือหมายความว่า <laughs> เราต้องหาอาวุธระยะประชิดเพิ่ม กดตัว I นะครับ แล้วก็คลิกขวาเพื่อรักษาตัวเอง จัดไป Mission Complete นี่เป็นไง ดูดีขึ้นนี่ดา เป็นไงบ้างมันช่วยไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็รู้สึกเหมือนเดิมเลยไม่เปลี่ยนแปลงอะนะ เอาล่ะ เราก็พยายามทำให้เต็มที่เท่าที่เราทำได้ก็แล้วกันนะ เราไม่มีอุปกรณ์อย่างอื่นซะด้วยสิ ก็ เหมือนจะรู้จักหมอที่โรงพยาบาลอยู่นะ เขาก็พอมีความรู้อยู่เกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อพวกซอมบี้มากกว่าฉันนั่นแหละ ไปที่นั่นแล้วก็ลองไปเช็คด้วยตัวเองดูแล้วกัน ไม่ไปได้ไหมอ่ะ มันไม่ปลอดภัยเลยนะ เอาจริงนะ คือ <laughs> ขายของก่อนละกัน ก่อนไปนะครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่การขายของของฉันล่ะนะ มีอะไรฉันช่วยไหม มีอะไรขายบ้างครับ ก็ขายหลายอย่างแหละ มาดูเอาเองแล้วกันนะ โอ้โห คือทำไมอ่ะ บอกเราไม่ได้หรอ Weapon ดิ Throwing Knife ใช้ได้เปล่า น่าสนใจ <laughs> น่าสนใจอ่ะ Deal damage on impact แต่ว่าแปลว่าเราต้องหลายทีวะ มัน มีดมันปาไปมันก็ต้องเก็บปะ Reputation โอ้โห ต้องมี reputation อีกอะ Swag bag <laughs> Swag bag เอาละ purchase เลย <laughs> อะไรไม่รู้ครับ แต่ว่า กล่องเราอาจจะใหญ่ขึ้น ที่เก็บของเราจะดีขึ้นหรือเปล่า ตอนนี้เรากล่องเรากลายเป็น swag bag ไปแล้วปะเนี่ย Save storage มันขายของได้ไหมอ่ะ คือผมอยากขายของมากเลยอ่ะ Open Crate Swag Bag นี่ไง Swag Bag โอ้โห อะไรอ่ะ เราไม่มีของ <laughs> เราไม่มีของ เราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาแล้วกัน โอเค สวอกก๊อก สวิกกิ๊ก
Sounds like you
กลับก่อน ทำอะไรไม่ได้ครับ ขายของที่ไหนฮะ
By the bridge.
ผมอยากขายของฮะ
It's pretty small.
ค่ายนี้เขาไม่รับซื้อของกันเหรอวะ
Where's the bridge?
เป็นไปได้ยังไงที่ค่ายเขาไม่รับซื้อของอ่ะ นี่มัน impossible invisible มาก เก็บข้าวของ เก็บทูน่ากระป๋องไป โอเค เก็บทูน่ากระป๋องไป5นะครับ 5เลย ได้เปล่า ได้ไหม ไม่เข้า ฮัลโหล ทูน่ากระป๋องผมค้างไปแล้ว ปิดสิ ปิดก็ไม่ได้ GGEZ ทำไมมันขยันชอบ เชื่อ เหมือนมันจะไม่ค่อยซับกับเวอร์ PC หรือเปล่าครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะยังไงกับชีวิตดีวะ อันนี้มันค้างจากไหนวะเนี่ย ฮัลโหล permanent hello forever
Yeah, well, when's the last time you
ผมคงไม่ต้องเกิดใหม่ใช่ไหมอ่ะ เกิดใหม่ผมตายผมก็เสียของหมดตัวเลยเด้ สวัสดีครับ
Sorry.
เหลือจะเชื่อ หัวจะปวดจริงๆ
Just still on edge.
surrounding อ่าฮะ อันนี้รู้ละ แต่คือเราอยากออกไง เราอยากออกอะครับ
What's the most important thing in this
พอจะเข้าใจแล้วฮะว่าทำไมเปอร์เซ็นต์มันน้อย <laughs>
Even
เปอร์เซ็นต์มันน้อยเนี่ย เพราะว่ามันมีปัญหานะฮะ มันมีปัญหาด้านการเล่นอย่างแน่นอนเนี่ย อันเนี้ยคือผมว่าต้องมีคนเจอแบบเดียวกัน คลิกขวากินก็ไม่ได้แล้วจังหวะนี้ มันจะค้างอยู่ที่หน้านี้ <laughs> ใครอยากเล่นก็ลองเล่นผ่านทางช่องทาง ตัว Android หรือว่า iOS เอานะครับ เพราะว่าในช่องทางของ PC เนี่ย เหมือนมันจะต้องใช้เวลาในการโหลดทรัพยากรค่อนข้างเยอะ แต่ว่าในมือถือผมก็ไม่รู้ว่ามันจะโหลดเยอะเหมือนกันหรือเปล่านะ แต่ก็เอาเป็นว่าตอนนี้คือผม move on ต่อไปไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเกมมันค้างลองพยายามกดหลายๆปุ่มแล้ว แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ มีค่าเท่ากันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ขอกล่าวคำขอบคุณนะครับ <laughs> คนที่อุตส่าห์แวะมารับชมกันนะบอกว่าคุณเนี่ยได้มาเจอกับบั๊กอันยิ่งใหญ่ของเกมนี้แล้ว แล้วก็ได้ suffer มันไปพร้อมๆกับผมแล้วนะครับ ใช้ชีวิตได้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมเลยนะฮะ อย่าลืมทำ Diary Quest ที่รับจากผู้คนรอบตัวในแต่ละวันให้เสร็จด้วยเนาะ จะได้มีความสุขทั่วๆกัน ใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ไปด้วยนะ แล้วไว้มาเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปของ ARMdotexe นะครับ เศร้าใจหลาย เก็บน้ำยังไม่ทันไรเลย เก็บทูน่าแคนได้แค่4กระป๋องเอง น้ำยังไม่ทันเก็บเลยครับ ต้องจากกันไปเสียแล้ว ลอง respawn ดูสักทีแล้วกันว่ามันแก้ไขได้ไหม สวยเลยวะ Keep item once โอ้โห จ่ายตังค์ รู้เรื่องเลย Free roam Free roam ก่อน City Plaza คือจุดที่เราอยู่นะครับ respawn ใหม่ ของจะกลับมาไหม ของตกอยู่ตรงนั้นวะ ถ้าไม่มีใครมาหยิบนี่น่าจะ เราก็น่าจะเก็บได้อยู่ ใช่ไหม ไม่เหลืออะไรเลย แตกสลายลงไปกับตา ใส่ ใส่ เก็บ เก็บ ดิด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 ไอ้อย่างน้อยเราก็ เก็บของที่ต้องเก็บได้แล้วล่ะนะ ถ้างั้นเนี่ย คลิกขวา คลิกขวากินเลยอีกไอ้บ้าเอ้ย เวรกรรมจริงๆ เหลือจะเชื่อ อย่างน้อยก็ไม่เสียไปทั้งหมดละกัน <laughs> คิดในแง่ดีนะครับ อย่างน้อยเนี่ย แม้ว่ากระสุนเราจะหายไปเกินครึ่งนะฮะ แต่ว่าเราก็ไม่เสียทั้งหมดไปอ่ะ เราก็ยังแบบว่าได้บางส่วนกลับมา ซึ่งก็ นับเป็น ความ โชคดีผสมโชคร้ายของเราละกัน โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ ไว้มาเจอกันใหม่นะฮะ bye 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 ทำไมมันฟูอ่ะ See you again. <laughs>